เป็นงานนิทรรศการศิลปะที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปชมงานนี้กันนะครับ กับนิทรรศการศิลปะเชิงแนวคิดแสงธรรม 4.0 งานแสดงเดี่ยวครั้งที่ 3 ของพิภพบุษราคำวดี พิภพเดินทางท่องพิภพนะฮะไปยังดินแดนงดงาม แปลกตาทั้งประเทศไทยและต่างแดน พร้อมกับเที่ยวดูในกาย เที่ยวดูในใจตนนะฮะจากปรากฏการณ์ของใจถึงซึ่งความงดงามของสรรพสิ่งครับ
งานชุดนี้ค่ะเป็นการรวมหลายศาสตร์เข้าด้วยกันนะคะ ทั้งการถ่ายภาพจิตรกรรม digital art การปิดทองคำเปลวรวมถึงแสงธรรมชาติ ผสานแสงหลอดไฟจากแรงบันดาลใจในพระพุทธรูปเก่าแก่อายุหลายร้อยปีค่ะ จนถึง 1,250 ปี ที่เป็นงานประติมากรรมนะคะ ตลอดจนจิตรกรรมฝาผนังของปรมาจารย์ช่างไทยโบราณ และลายรดน้ำที่งามล้ำเลิศของแผ่นดินค่ะ
ครับผมสร้างสรรค์เป็นศิลปะเชิงแนวคิดหรือว่า conceptual art นะครับผมด้วยรูปแบบและเทคนิคหลากหลาย ให้สมกับที่พุทธเจ้าเนี่ยมีมากมายราวเม็ดทรายในมหาสมุทรพร้อมเนื้อหาพุทธปรัชญาพุทธวจนะ มุ่งหวังให้ผู้ชมเนี่ยได้แง่คิดปิติสุขกับผลงานศิลปะ และสัมผัสธรรมะจากพระพุทธเจ้าครับ
นิทรรศการศิลปะเชิงแนวคิดแสงธรรม 4.0 นะคะ งานแสดงเดี่ยวครั้งที่ 3 ของพิภพบุษราคำวดี จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลปะค่ะ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 29 กันยายนนะคะ เวลา 9 โมงถึง 4 โมงเย็น โดยเปิดเฉพาะวันพุธถึงวันอาทิตย์เท่านั้น บอกเลยว่างานนี้น่าไปมากๆ แล้วก็เริ่มพรุ่งนี้เป็นวันแรกเลยค่ะ
นี่ใครที่ชอบงานศิลปะนะฮะก็ไปชมกันได้
หอศิลป์ไปได้เลยนะคะ 6 ถึง 29 กันยายนนี้ค่ะ